นะ นี่เขาไม่รู้ไงไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้เออ ใช่ไหมเขาไม่รู้ถ้าเขารู้นะเขาจะทำไหมแบบนี้นะครับเหมือนกับเหมือนช่วยแล้วช่วยเปล่าอ่ะ นะเอาจริงๆนะครับเหมือนช่วยเปล่า นี่ไงนะครับ ความดีมันไม่มีให้เห็นนะครับเออไม่มีคำว่าตอบแทนเอาแค่เอาพูดง่ายๆเอาแค่คำขอบคุณ แค่นั้นก็พอแล้วนะไม่ต้องให้ของก็ได้อะเออ นะคุณมดนะครับสวัสดีครับผมไม่ต้องให้ของก็ได้เอาแค่ขอบคุณพอแล้วนะครับขอบคุณแค่นี้ก็พอแล้ว แล้วเป็นยังไงล่ะนะครับ เอฟ ซี ก็ดูเอาแล้วกัน นะ มันมันเหมือนกับอ่าพูดง่ายๆเนาะมันเหมือนกับทำคุณบูชาโทษนะตอนนี้ ก็โดนแซะโดนว่าโดน บ่นโดนนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วถามว่า อาเจ้าภาพ ออกมาพูดออกมาปกป้องไหมไม่มีเออปล่อยให้ริ้วล้อนะด่านะครับด่าชาติเสียเลย เออไม่รู้ว่าจะพูดอะไรผิดหมดอ่ะ เออคุณมาลีนะครับสวัสดีครับไม่รู้ว่าพูดอะไรอ่ะแกผิดหมดอ่ะ เออก็ดูเอาเองแล้วกันโอ้โหนะ แกบอกว่าเนี่ยมีอ่าข้าวของก็ไม่มีใช่ไหมแต่ก่อนใช่ไหมแกก็เอาอยากจะได้อะไรอยากจะได้แบบไหนยังไงแกก็ไปซื้อให้นะเออแกก็หาให้ยืมเงินยืมอะไรเนี่ยให้ แกไม่มีทั้งที่ถามว่าแกมีไหมแต่ก่อนแกก็ไม่มี เออแต่แกก็ดิ้นรนมา จนปัจจุบันนะครับดิ้นรนมานะเดี๋ยวนี้ถามว่าโอเคไหมแกโอเคขึ้นกว่าเดิมอยู่แล้วนะครับ เอ่อเรื่องผ่อนลงผ่อนรถเรื่องหานู่นหานี่แกก็หาเองนะครับอืมเห็นไหม เดี๋ยวนี้ต่างคนต่างนะครับเออต่างคนต่าง พูดง่ายมีฐานะเข้าไปแล้วเออมีฐานะเข้าไปแล้ว เออ แกก็เลยมาพูดให้ฟังนะครับว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับเออที่แต่ก่อนเนาะ เราฟังแล้วก็โอ้นะครับ แอดไม่ใช่อ่าจะเอาไปมูลี่หรืออะไรนะเรื่องนี้นะครับ เอฟ ซี นะเออจะไป ทำให้ทัวร์ลงหรืออะไรเนี่ยเพราะว่าฟังจากอ่าย่าแกบอกมาย่าแกคุยให้ฟังเออมันเป็นแบบนี้นะครับ เออเราก็เลยเอามาพูดต่อเผื่อ เอฟ ซี จะไม่รู้นะครับว่าเรื่องอ่าความเป็นมาแต่ก่อนๆมันเป็นยังไงนะครับเออ ใจมันทำด้วยอะไร ทำชาวบ้านเดือดร้อนไปทั่ว ขอบคุณนะ สักคำก็ไม่มี ยังมาหาเรื่องอีกก็นั่นแหละนะครับก็ไม่รู้จะพูดยังไงแหละอืมแอดแอดก็ยังงงอยู่ทุกวันนี้นะครับ เออยังงงอยู่ว่าเอ้า เออคนเราเนี่ยนะเขาช่วยกันนะครับนะคนละไม้ละมือเนี่ยนะครับก็น่าจะแค่ขอบคุณก็พอไม่ต้องเยอะหรอกเอาแค่ขอบคุณกันแค่นั้นแหละก็ถือว่ามันก็เป็นน้ำใจแหละนะแต่นี่ไม่มีนะครับ <laughs> แถมยังโดนด่าซ้ำอีกเออนะไม่ได้สั่งอ่าไม่ได้สั่ง เออให้ทำทำไมอย่างนี้โอ้โหนะครับนี่มันเจ็บปวดมากนะ เออ รับไม่ได้จริงๆมันมันมันมีข้อเปรียบเทียบนะ เอฟ ซี แล้วเราไม่ได้ว่านะมีข้อเปรียบเทียบนะเปรียบเทียบกันนะเออ ถ้าเป็นแอดโอ้ยนะครับเลี้ยงคาตงคาต้มเลี้ยงนะครับ นะ แล้วก็บอกว่าอะไรรู้เปล่าก็บอกว่าเนี่ย เขาก็ซื้อน้ำมานะอย่างงู้นนี้ซื้อมาเออเออเลี้ยงอย่างงู้นอย่างนี้เปล่านะครับน้ำนะเขาบริจาคมาให้เออน้ำดื่มอ่ะเขาบริจาคมาให้เยอะมากนะครับตอนนั้น เออไม่ได้ซื้อมานะบริจาคมาให้เลยนะ ตอนหลังๆนี่ไม่ต้องพูดถึงนะโอ้มีแต่ของเข้านะครับ เอฟ ซี เออเอาไว้เพื่อคนที่เขาไปหาไง เออเขาจะได้กินกันนะครับเอาไปกินได้เลยอย่างเงี้ย ก็ลองคิดดูเอาเองแล้วกัน แต่ส่วนมากเขาก็เอามานะครับเอามาจากบ้านเอามาอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็สะพายเป้สะพายหลังไปนะ เออ นะมันจะได้กินน้ำนะครับบางทีก็ห่อข้าวห่ออะไรไปไปด้วยเออไปหาแล้วก็ไปกินอยู่ข้างบนก็มีนะขนมข้าวเหนียวนะครับเออก็ดูเอาเองแล้วกันนะ นะ ก็ถามว่ามันยังไงอะไรยังไงนะก็ดูเอาเองดูจากภาพข่าวดีกว่านะครับดูจากภาพข่าวมันจะได้เห็นอะไรที่ชัดเจนขึ้นและก็คำบอกเล่าของชาวบ้านนี่แหละนะครับมันเป็นเครื่องยืนยันได้ดีนะครับว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะเมื่อเห็นน้ำใจคนบ้างไหมนะครับเออน้ำใจมีบ้างหรือเปล่าเอาง่ายๆ เออมีหรือเปล่าใจอ่ะใจอ่ะมีหรือเปล่านะบอกกันตรงๆนะครับ อืม ถ้าไม่มีก็บอกมานะ โอ้โหนะฮะ เอฟ ซี กดให้แล้วจ้านะคุณรัตนะครับ นี่แหละนะครับคุณการกงนะสวัสดีครับผม เราคุณละไมนะครับสวัสดีครับผมคุณแดงขอให้เป็นความสุขตลอดไปขอบคุณมากนะครับผม เราเราเห็นบริบทนะครับนะแม้กระทั่งจะจัดงานจะจัดอะไรนี่นะครับก็ดูเอาเองแล้วกันนะเอองานเขาไม่ใช่เล็กๆเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนไปนะครับเออ ใช่ไหมงานไม่มีเล็กแล้วต่อไปนี้นะครับเอองานไม่มีเล็กแล้ว เออหาที่ลงไม่ได้อะนะ ก็ยังงงอยู่ยังหาที่ลงลำบากว่าเฮ้ยจะลงตรงไหนดี เพราะสถานที่ต้องกว้างขวางมากนะครับ เออ นะ ต้องใหญ่โตสถานที่ต้องกว้างขวางเออ ต้องให้เห็นนะครับอ่ารู้สึกว่าแขกเรือเนี่ยนะ มาเยอะนะครับแต่ในหมู่บ้านไม่น่าจะมีเยอะนะบอกตรงนะในหมู่บ้านมีน้อยมากไม่เยอะไม่เยอะ อืมมาจากต่างถิ่นที่เขาไม่อาจจะไม่ค่อยได้รู้รู้เรื่องหรืออะไรเนี่ยนะครับนอนน้อย เออไม่รู้ว่าแกเชิญลุงหรือเปล่านะ <laughs> เออ แกเชิญลุงไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับงานแบบนี้เนาะเออแก แกน่าจะเชิญบ้างเนาะ เออเพื่อ นะครับ เพื่อรื้อฟื้นความหลังนะครับ นะ <coughs> ก็มีไม่กี่คนนะครับที่จะไปเนาะมีไม่กี่คนนะบางคนก็บอกว่าเอ้ยไม่ไปหรอก อ่า ใส่ซองดีกว่าหรือหรือโอนเข้าไปเลยนะเออนะ โอนเข้าไปเลยนะช่วยเหลือไปนะครับก็เป็นแค่นั้นนะอืม ถือว่าเราเห็นแก่อ่าผู้ล่วงลับดีกว่านะอย่าไปคิดอะไรมากนะ จะช่วยก็ช่วยกันไปนะอืม อ่า ลูกค้านะครับสวัสดีครับผมนะครับ นะ คือให้เราทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วกันนะ เอฟ ซี ก็ดูเอานะ นี่แหละนะครับ เอฟ ซี โอ้โหปวดหัวมาก เออ ใครใครที่ยังไม่ช่วยนะครับเออก็อย่าลืมนะครับเนาะเอองานนี้งานใหญ่นะครับ ใหญ่ระดับอำเภอทีเดียวนะเออ เราให้เห็นนะครับ ความสำเร็จนะครับสวัสดีครับผมคุณจริยานะครับสวัสดีครับผม <coughs> อดทนนะครับเนาะอดทนแอดฟังจากย่าแกพูดแล้วนี่โอ้โหแอดซึมเลยนะครับอืมแกก็ เท้าความนะพูดถึงอ่าเรื่องราวต่างๆเนาะ เราถึงเห็นแกนะครับว่า โอ้โหแกก็สมัยก่อนแกก็ ช่วยเหลือเต็มที่นะแอดดูแล้วเนี่ยแกช่วยเหลือเต็มที่ ทำให้เราเห็นบริบทอ่าตรงนั้นนะครับ ว่ามันคืออะไร อืม นะ นี่นะเขาเอ่อเขารู้สึกว่าเขาจะไป มันก็เป็นที่เก่านะ เอฟ ซี นะที่ดูตรงนี้นะครับ เขาบอกเขาจะจัดงานนะ เออสถานที่จัดงานนะครับ เอฟ ซี นะเออ ดูจากเขาแล้วเนี่ยมันก็คือน่าจะเป็นโรงเรียนหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะ สองชั่วโมงที่ผ่านมานะ เอฟ ซี นะ เออ แอดว่าน่าจะเป็นที่โรงเรียนหรือเปล่านะโรงเรียนเดิมหรือเปล่านะครับหรือไปคุยกันยังไงนะครับเออว่าให้ให้จัดนะครับเออยังงงๆอยู่นะตอนนี้นะครับอืม นะตรงนั้นมันก็จะเป็นป่าหญ้านะ เอฟ ซี นะเป็นป่าหญ้า เออ มันเป็นป่าหญ้านะ เอฟ ซี อืม นะ เขาอาจจะไปคุยกับอ่าผอ.มาก็ได้นะเออเพราะรู้สึกว่าสองชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ เอฟ ซี อ่า ตรงนี้มันจะเป็นบริเวณนะครับ เอฟ ซี นะมันเป็นบริเวณอ่าน่าจะเป็น อ่า สนามโรงเรียนโรงเรียนเก่านะครับอ่าเป็นโรงเรียนเก่าแล้วก็เป็นบ้านพักครูนะตรงนั้นนะครับที่แอดเคยไป แอดเคยไปทำความสะอาดเนาะตอนที่จะ ทำตรงนี้เป็นศูนย์พักคอยนะครับนะตรงเนี้ยเป็นศูนย์พักคอยก็คืออ่ามีผู้ใหญ่ใจดีนะครับบริจาคเกี่ยวกับเตียงนะครับเตียงนอนเตียงอะไรมาให้นะครับตรงนี้นะครับ อ่า นะ <coughs> เขาอาจจะไปคุยมาแล้วก็ได้นะครับ เอฟ ซี นะเราไม่รู้หรอกนะครับ อืม อืม